ตอนการเตรียมไอซ์อะไรนะ
ไอ้ bucket
ไอซ์ bucket
นี่ครับ ร่วมสมทบทุนทำบุญนาคบุตร ประจำปี 2557 โอ้ย เสื้อวสันต์
ยอก ไป เดี๋ยวเราจะจัดการนายกสโมสร
การจัดการนะครับ
เดี๋ยวคุณซ่าได้เต็มหน้าเลยตอนเนี้ย
อย่างดินเลยครับ
คุณซ่าได้เต็มหน้าเลยตอนเนี้ย
ครับแล้วจะมารอดูกันนะครับ
พี่วสันต์ครับ คุณใช้อะไรในการคนครับ
รองเท้าไงมึงไงสัตว์
รับรอง คุณใช้อะไรในการคุยครับ
รองเท้ากับ เสื้อเตียง
นายสมสรันพุ่มสมนายกสโมสรคณะวิทยาการจัดการตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกไอเขียวนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นไอซ์บาสเกตกันนะครับผมจะขอท้านายกสโมสรทุกสโมสร เพื่อที่จะหาเงินลงทุนให้กับหน่วยพยาบาลนาคบุตรในวันที่ 27 นี้นะครับผมขอท้าพวกคุณเลย 1. นายกพี่หมี 2. นายกแบงค์ครุศาสตร์ 3. นายกพี่ภูเทคโน 4. นายกเจมส์ นายกคณะวิทยาศาสตร์ 5. นาย พี่แบงค์นาคบุตร 6. นายกองค์การหรือตัวแทนก็ได้เห็นว่านายกองค์การไม่สบายอยู่ 7. นายกสภาหรือพี่ตุลนะครับ เดี๋ยว หากคุณไม่ทำ หมายความว่าคุณ บอสนะครับ 5 4 3 2 1แล้วเจอกัน